สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ 1 พฤศจิกายน 2563 สอนรับจดทะเบียน ชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มประจำปี 2563 ครั้งที่ 2 เพื่อรักษาสิทธิ์ ชาวไร่อ้อยนะครับ ทั้งนี้นะครับทางสอนก็เตรียม รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มเพื่อมอบสิทธิประโยชน์ดีๆ ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย โดยจะเริ่มให้บริการจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 เว้นวันหยุดราชการระหว่างเวลา 8นาฬิกา30 นาทีถึง 16นาฬิกา30 นาที โดยสามารถยื่นคำร้องขอจดทะเบียนได้ที่เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย เขตที่ 1 ถึงเขตที่ 8 และหน่วยประจำโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วทั้งประเทศไม่เสียค่าธรรมเนียมใด ๆ ทั้งสิ้น สิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะได้รับจากการจดทะเบียน ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านจดทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับนั้นก็คือ 1. ได้รับสิทธิ์ส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลอย่างถูกต้องและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนั่นเองนะครับ 2. ได้รับเงินค่าอ้อยเพิ่มขึ้นกรณีที่มีการประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายมากกว่าราคาอ้อยขั้นต้น หรือเงินตามนั่นเองนะครับ 3. ได้รับการสนับสนุนและการให้ความช่วยเหลือต่างๆ จากภาครัฐ อาทิเช่น โครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิต ที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายเล็ก รวมถึงโครงการส่งเสริมสินเชื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยอย่างครบวงจรนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านที่ปลูกอ้อยก็อย่าได้ ละเลยในส่วนนี้นะครับ รีบเตรียมเอกสารของท่าน สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ พิกัดตั้งแปลงต่างๆนะครับของท่านนะครับ พื้นที่ปลูกอ้อยของท่านนะครับ ก็เตรียมไปยื่น และสอบถามกับทางศูนย์ส่งเสริมประจำโรงงานน้ำตาลที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ ในแต่ละเขตที่ท่านสังกัดในแต่ละโรงงานมีศูนย์ส่งเสริม พี่น้องชาวไร่อ้อยอยู่นะครับ ของแต่ละโรงงานทั้ง 57 แห่งทั่วทั้งประเทศนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 202 3290 หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ประกาศในเว็บไซต์สำนักงาน www.ocsb.go.th หรือหัวข้อประกาศคำสั่ง เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการรับบริการของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ อย่าได้ละเลย นี่คือสิทธิประโยชน์ของท่านนะครับ ให้ไปสอบถามได้เลยนะครับ ที่โรงงานน้ำตาลที่ท่านสังกัดที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับ ในพื้นที่ของท่านที่ท่านคิดว่าจะส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาล ท่านก็ไปสมัครได้เลยนะครับ รีบยื่นได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ